ออกไปเตรียมความพร้อมการแข่งขัน e-sport กันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับล่าสุดเนี่ยทาง Vampire Esport PUBG PC นะครับก็ได้มีการเปิดตัวนักกีฬาใหม่ครับ5นักกีฬาใหม่ของทีมนะครับโดยทั้ง5คนนี้เนี่ยเขาจะไปสู้ศึก PUBG Thailand Open Summer 2022 นะครับตั้งเป้าเอาไว้คือจะต้องคว้าตั๋วเพื่อเดินหน้าไปสู่ระดับเอเชียให้ได้ครับ ทีม Vampire Esport PUBG PC นะครับได้ทำการเปิดตัวนักกีฬาชุดใหม่ครับเพื่อเตรียมลุยศึก PUBG Thailand Open Summer 2022 การแข่งขัน PUBG PC รายการใหญ่ครับชิงเงินรางวัลรวมแล้วกว่า 400,000 บาทที่จะเริ่มเปิดฉากวันแรกในวันที่ 16 มีนาคมนี้นะครับโดยผู้เล่นทั้ง 5 คนนี้ก็จะประกอบไปด้วย UNQ iBus โอปอน ปีเตอร์แมทและ b c g e r ครับ ทั้ง 5 คนนี้ตั้งเป้านะครับว่าจะต้องคว้าตั๋ว 2 ใบสุดท้ายให้ได้ครับเพื่อที่จะเป็นตัวแทนประเทศไทยเข้าไปแข่งขันต่อในระดับทวีปต่อไปให้ได้ครับ
การแข่งรายการล่าสุดนะครับ ก็มีการผิดพลาดเรื่องสื่อสาร ก็คืออาจจะสื่อสารให้ดีมากขึ้นกว่าเดิม เพื่อแบบสร้างประสิทธิภาพในการเล่นในภายในทีมได้ครับ อยากเป็นหนึ่งในตั๋ว2ใบนั้น เพื่อที่จะได้ไปแข่งต่างประเทศครับ ฝากถึงแฟนๆ Vampire Esports นะครับ ก็ฝากติดตามทีมพวกผมเลยครับแล้วก็ผู้เล่นทั้ง 5 คนด้วยครับ
สำหรับแฟนๆ PUBG PC นะครับก็สามารถติดตามความมันกับช่องทางการถ่ายทอดสดได้นะครับในการแข่งขัน PUBG Thailand Open Summer 2022 Road to PCS 6 APAC ครับทาง Facebook และ YouTube ของ PUBG Battlegrounds Thailand ครับนอกจากนี้ยังสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของทีมได้นะครับผ่านทางเพจ Facebook Vampire Esport แล้วก็อย่าลืมครับ 16 มีนาคมนี้ก็เริ่มต้นระเบิดศึกเป็นวันแรกก็ส่งกำลังใจส่งแรงเชียร์ให้กับทัพนักกีฬาของเรา Vampire Esport ด้วยนะครับ
ส่งกำลังใจให้เยอะๆเลยนะคะ